ข้อ 1เมื่อกลับไปถึงบ้านเอาบุญไปฝากคนที่บ้าน ข้อ 2จดบันทึกผลของการปฏิบัติธรรม ข้อ 3ก่อนนอนให้นึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด ข้อ 4เวลานอนหลับให้หลับในอู่ทะเลบุญ ข้อ 5เวลาตื่นนอนให้ตื่นในอู่ทะเลบุญ ข้อ 6เมื่อตื่นแล้วรวมใจเป็นหนึ่งกับองค์พระ1 นาที ใน1 นาทีนั้นให้เรานึกว่าเราโชคดีที่รอดมาอีก1 วัน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขอันตัวเรานั้นตายแน่ตายแน่ ข้อ 7ทั้งวันให้ทำความรู้สึกว่าตัวเราอยู่ในองค์พระ องค์พระอยู่ในตัวเรา ตัวเราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นตัวเรา ข้อ 8ทุก1 ชั่วโมงขอ1 นาทีเพื่อหยุดใจนึกถึงดวง องค์พระหรือทำใจนิ่งๆว่างๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7ข้อ 9ทุกกิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอน ไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารล้างจานกวาดบ้านออกกำลังกายขับรถทำงานให้เรานึกถึงดวงหรือองค์พระไปด้วย ข้อ 10สร้างบรรยากาศให้ดีสดชื่นด้วยรอยยิ้มและปิยวาจาครับ